ผู้ชายเพิ่งซื้อจักรยานใหม่ แต่ไม่คาดคิดว่าพอขี่ไปได้สักพักโซ่หลุด ขณะที่เขากำลังจะใส่โซ่กลับเข้าไป เขากลับเห็นภาพที่จะพลิกชีวิตของเขา ในขณะนั้นเดวิสันมีความคิดที่กล้าหาญ นั่นคือการนำเครื่องยนต์มาติดตั้งบนจักรยาน ดังนั้นเขาจึงไปหาสหายฮาเล่และบอกความคิดของเขาให้กับอีกฝ่ายฟัง แต่ฮาเล่ที่เรียนวิศวกรรมกลับคิดว่านี่มันเหลวไหล นี่จะต้องใช้โลหะวิทยาวิทยาศาสตร์การเผาไหม้ เครื่องมือกลและเงินซึ่งเราไม่มีเลย
Of which we have.
คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คุณก็รู้เช่นกัน ภายใต้การยืนกรานของเดวิดสัน ทั้งคู่แอบเข้าไปในโรงละคร ขณะที่มีสาวสวยคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างช้าๆ ผู้ชมทั้งห้องต่างจ้องมองไปที่เวทีอย่างไม่กระพริบตา ขณะที่ฮาเล่จับจ้องไปที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นอย่างแน่นหนา มองไปที่โครงสร้างที่ซับซ้อนตรงหน้า เขารีบวาดมันลงไป แต่ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดไป เด็กหนุ่มสองคนถูกยามที่ลาดตระเวนพบ และถูกไล่ออกจากที่นั่น ทั้งสองคนถือแผนผังที่วาดไว้ไปที่โรงงานแห่งหนึ่ง หวังว่าหัวหน้าจะช่วยผลิตเครื่องยนต์ เมื่อเห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มสองคน หัวหน้าไม่เพียงแต่ปฏิเสธทันที ยังพูดเย้ยหยันทั้งสองคนที่ชื่อฮาเล่ เราจะตั้งชื่อของเราเป็นเดวิดสันฮาเล่เมอร์เคอร์เคล ชื่อของฉันอยู่ท้ายสุดใช่ไหม เราจะให้คุณมีหุ้นส่วนใหญ่ด้วย เข้าใจนะเด็กแต่เรื่องนี้จะไม่สำเร็จ โครงจักรยานไม่สามารถรับแรงม้าขนาดนี้ได้ ในขณะนั้นหัวหน้าไม่คิดเลยว่า สิ่งที่เขาปฏิเสธจะเป็นอนาคตที่รุ่งโรจน์เพียงใด เมื่อไม่มีใครยินดีลงทุน เดวิสันจึงเปลี่ยนห้องเก็บของที่บ้าน ให้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำตามความฝัน ไม่มีวัสดุที่จำเป็นในการผลิตเครื่องยนต์ พวกเขาจึงไปขโมยชิ้นส่วนที่ทิ้งไว้ที่โรงงานที่ทำงาน แม้กระทั่งใช้เหล้าดีๆเป็นสินบนช่าง แอบใช้เครื่องมือในโรงงานทำเปลือกเครื่องยนต์หนึ่งตัว จนถึงวันนั้น เดวิสันที่กำลังขโมยชิ้นส่วนถูกเพื่อนร่วมงานคนอื่นแจ้งความ เพื่อรักษาระเบียบในโรงงาน และเพื่อระงับคำพูดนินทาของเพื่อนร่วมงาน พี่ชายในฐานะผู้จัดการไม่ทำในที่สาธารณะ ตีเดวิสันอย่างแรง แม้ว่าพี่ชายจะไม่พอใจในความไม่เอาไหนของน้องชาย แต่เขาก็ยังให้เดวิสันนำชิ้นส่วนไปอย่างเงียบๆ ก็แบบนี้แหละ ทั้งสองคนใช้ชิ้นส่วนที่ขโมยมาทำ ในที่สุดก็สามารถประกอบเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เครื่องแรกได้สำเร็จ จากนั้นเดวิสันก็เทน้ำมันลงไปอย่างระมัดระวัง ฮาเล่ก็หมุนด้ามสตาร์ทด้วยความตื่นเต้น มาเถอะ สู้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  พระเจ้า คุณทำได้แล้ว แต่ความสุขนั้นยังไม่ทันได้อยู่ได้นาน2 วินาที เครื่องยนต์ก็ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน ฮาเล่รู้ทันทีว่าปัญหาอยู่ที่ไหน ชิ้นส่วนที่พวกเขาใช้มีความแม่นยำน้อยเกินไป ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเครื่องยนต์ได้เลย ดูเหมือนว่าการขโมยชิ้นส่วนเพื่อลดต้นทุนจะไม่สามารถทำได้ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังหมดหนทาง เดวิสันนึกถึงลูกพี่ลูกน้องของเขาวอลเตอร์ เขามีที่ดินเกษตรหลายร้อยเอเคอร์ และเคยเป็นวิศวกรไฟมาก่อน หากได้รับความช่วยเหลือจากเขา ปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดาย ดังนั้นเขาจึงเริ่มบรรยายแผนการที่ยิ่งใหญ่ พร้อมกับให้ฮาเล่เขียนจดหมายแทน บอกว่าเขาและฮาเล่ได้สร้างมอเตอร์ไซค์ที่น่าอัศจรรย์ และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและรวดเร็ว คุณมีความกล้าที่จะควบคุมมัน มันสามารถพาคุณไปยังที่ใดก็ได้บนโลก และคาดการยอดขายเบื้องต้นอย่างน้อยมี100 คัน ตอนนี้เพียงแค่ลูกพี่ลูกน้องลงทุนเงินนิดหน่อย ก็สามารถทำให้ความฝันกลายเป็นจริง อย่าพูดเกินจริงไปหน่อยเดวิดสัน บางทีคุณอาจจะถูกก็ได้ การคาดการยอดขายเบื้องต้นอยู่ที่หลายพัน
Thousands.
วอลเตอร์ชัดเจนว่าไม่ค่อยเชื่อญาติที่พูดจาเหลวไหลคนนี้ แต่เมื่อเศรษฐกิจฟาร์มตกต่ำเขาจำเป็นต้องหาทางรอดอื่นๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเข้าไปในโรงงานเล็กๆของญาติเป็นครั้งแรก เมื่อเห็นจักรยานที่ไม่แม้แต่จะถือว่าเป็นของกึ่งสำเร็จรูป วอลเตอร์รู้สึกเหมือนถูกหลอก อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปด้วยความโกรธ แผนผังบนผนังดึงดูดสายตาของเขา การออกแบบโครงสร้างที่ละเอียดอ่อนเหล่านั้น เส้นแต่ละเส้นเผยให้เห็นถึง ความสามารถและความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับเครื่องจักรของนักออกแบบ วอลเตอร์ถูกพรสวรรค์ของฮาเล่ทำให้หลงใหลอย่างสิ้นเชิง เขายังเริ่มพิจารณาโปรเจกต์นี้ใหม่อีกครั้ง สุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ ในฐานะวิศวกรรถไฟที่มีประสบการณ์มาก่อน วอลเตอร์พบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์อย่างรวดเร็ว เช่นเครื่องยนต์ดับอยู่เสมอและล้อหลังมีปัญหาหลุดโซ่ได้ง่าย เขาแนะนำให้ฮาเล่เปลี่ยนเวลาจุดระเบิด และเสนอให้เปลี่ยนโซ่เป็นสายพานแบบเดียวกับรถแทรกเตอร์ แม้ว่าจะต้องเสียสละความสวยงามบางอย่าง แต่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นในความพยายามหลายวันของทั้ง3คน พวกเขาไม่เพียงแต่ปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ แต่ยังสามารถติดตั้งมันบนจักรยานได้สำเร็จ และนี่คือการกำเนิดของมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์คันแรกในโลก ทั้ง3คนมีความตื่นเต้นในการย้ายผลงานชิ้นเอกนี้ออกไปข้างนอก เริ่มการทดสอบที่ตึงเครียดและน่าตื่นเต้น กดวาล์วอากาศ กดมันอย่างแรง กดลงไป คุณกดแล้วหรือยัง ใช่ ปั่นต่อไป ปั่นต่อไป พวกเขาประสบความสำเร็จในที่สุด วอลเตอร์ก็เริ่มทดลองขี่ด้วยความตื่นเต้น ในยุคที่จักรยานเป็นที่นิยม มอเตอร์ไซค์ของเขาดึงดูดสายตาทุกคนทันที สาวๆต่างก็หยุดและกรี๊ดให้กับเขา ไม่นานเขาก็ขับออกไปนอกเมือง บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไล่ตามสายลมแห่งอิสรภาพ จนกระทั่งถังน้ำมันหมด2ครั้ง วอลเตอร์ยังคงผลักมอเตอร์ไซค์กลับไปที่สตูดิโออย่างไม่เต็มใจ เขาตื่นเต้นบอกผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Harley-Davidson เราต้องรีบพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นถัดไป โชคดีที่เราสามารถคว้าโอกาสในตลาดผู้บริโภคที่ยังไม่เติบโต ดังนั้นเขาจึงถามฮาร์เลย์ว่าสามารถทำให้มันเร็วขึ้นได้หรือไม่ ฮาร์เลย์ตอบอย่างมั่นใจว่า ถ้ามีเงินทุนเพียงพอ ฉันสามารถทำให้มันวิ่งได้เร็วกว่ารถยนต์เลยทีเดียว เมื่อได้ยินคำนี้ วอลเตอร์ไม่ลังเลที่จะหยิบทรัพย์สินทั้งหมดออกมา เขายังตัดสินใจขายฟาร์มเพื่อสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะในระหว่างการขับขี่เมื่อสักครู่นี้ เขาได้เห็นอนาคตของมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์แล้ว เราควรทำให้มันใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและรวดเร็วขึ้น
Stronger, faster.
ฉันคิดว่ามันสามารถไปถึงทุกที่ สามารถไปยังมุมใดของโลกก็ได้ และประโยคนี้ก็คือจิตวิญญาณของมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ในอนาคต ขณะที่พวกเขาทุ่มเทในการพัฒนาเครื่องยนต์ที่มีพลังมากขึ้น เพื่อนเอ็ดดี้ขี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์อินเดียน ต้องรู้ว่าอินเดียนในขณะนั้นเป็นโรงงานจักรยานชื่อดังที่ทุกคนรู้จัก แต่ในปัจจุบันก็ได้เข้าร่วมกับการพัฒนามอเตอร์ไซค์ สิ่งนี้ทำให้วอลเตอร์และคนอื่นๆ รู้สึกถึงวิกฤต และบังคับให้ฮาร์เลย์ต้องทำงานล่วงเวลาในการออกแบบแผนผัง หลังจากการต่อสู้ติดต่อกันหลายคืนหลายวัน ฮาร์เลย์ในที่สุดก็ได้พัฒนาโครงสร้างและเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์รุ่นถัดไป แต่ปัญหาที่คาร์บูเรเตอร์มักจะให้เชื้อเพลิงกับเครื่องยนต์มากเกินไป ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจัดหาเชื้อเพลิงได้ ขณะที่เขากำลังเครียดกับเรื่องนี้ แม่ได้ส่งจดหมายจากมหาวิทยาลัยมาให้เขาอย่างกระทันหัน ฮาร์เลย์เปิดดูด้วยความตื่นเต้น ข้างในคือจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่พวกเขารอคอยมานาน แม่ดีใจจนรีบกอดลูกชาย แต่เมื่อเขาบอกกับหุ้นส่วนอีก2คน วอลเตอร์ก็เกิดอาการโมโหทันที เพราะเขาได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับโครงการนี้ ปัจจุบันนักออกแบบหลักกลับต้องถอนตัว ถ้าเป็นใครก็ต้องรับไม่ได้ใช่ไหม ไม่คุณล้อเล่นใช่ไหม อาเธอร์เดวิดสันนี่คือความจริง เราเคยพูดว่าฉันได้ใส่ทุกอย่าง ฉันได้ไปแล้ว เราเคยพูดว่าฉันได้ใส่ทุกอย่าง ฉันได้ลงทุนเงินทั้งหมดไปแล้ว คุณจะทิ้งเราแบบนี้เหรอ คุณนี่เราทั้งหมดก็เพื่อเขา สิ่งที่เราขาด บินฮาเล่เราทุกคน ขาดสิ่งที่เราต้องการ เราทุกคน การจากไปของฮาเล่ทำให้การพัฒนางานติดขัด เพื่อแก้ปัญหาการจัดหาน้ำมัน เดวิดสันต้องขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ขอความช่วยเหลือจากเจ้าของโรงงานที่เคยปฏิเสธพวกเขา หวังว่าจะสามารถซื้อชิ้นส่วนแบบผ่อนชำระได้ โดยไม่รู้ว่าเจ้าของในขณะนั้นได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรายเดียวของมอเตอร์ไซค์อินเดียน จึงตั้งใจให้เขาได้รับคาร์บูเรเตอร์ที่เสีย ยังไงเดวิดสันที่ไม่เข้าใจเทคนิคก็ไม่สามารถบอกได้ ฉากนี้บังเอิญถูกพนักงานเอ็ดดี้เห็น เขาได้แนะนำเดวิดสันว่าควรจะปรึกษาฮาเล่ แต่เดวิดสันกลับไม่เข้าใจความหมายที่เพื่อนสื่อ1 สัปดาห์ต่อมา เมืองเตรียมจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ ผู้จัดงานคือเฮนดี้เจ้าของบริษัทอินเดียนมอเตอร์ไซค์ เขาเรียกมันอย่างสวยหรูว่านี่คือการแข่งขันที่ยุติธรรม ใครชนะก็มีโอกาสได้รับการลงทุน100,000 ดอลลาร์จากเขา แต่ทุกคนรู้ดี นี่เป็นเพียงการแสดงของเฮนดี้เพื่อโปรโมทอินเดียนมอเตอร์ไซค์ แต่ไม่คาดคิดว่าการแข่งขันจะเริ่มขึ้น เครื่องยนต์กลับระเบิดและเกิดไฟไหม้ และทั้งสองคนก็พยายามดับไฟ พร้อมกับเผชิญหน้ากับเสียงหัวเราะของผู้คน วอลเตอร์รู้ว่านี่ต้องเป็นการแกล้งของเจ้าของโรงงาน ที่สำคัญกว่านั้น คือพวกเขาต้องการการสนับสนุนทางเทคนิคอย่างเร่งด่วน ดังนั้นเขาจึงไปหาดี้เพื่อขอคาร์บูเรเตอร์ที่แท้จริง พร้อมทั้งเสนอผลประโยชน์ที่ดี เชิญดี้เข้าร่วมทีมของเขา ไม่นานหลังจากนั้นงานแสดงรถจักรยานยนต์อินเดียนก็จัดขึ้น และวอลเตอร์ก็นำรถของเขามาเพื่อที่จะล้างอาย ขณะที่การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น แต่เฮนดี้กลับยกเลิกคุณสมบัติการเข้าร่วมการแข่งขันของวอลเตอร์ และเหตุผลที่เขาให้ก็คือรถจักรยานยนต์มีน้ำหนักเกิน วอลเตอร์จึงเริ่มตระหนัก เฮนดี้ได้ร่วมมือกับเจ้าของโรงงานมาเป็นเวลานานแล้ว เป้าหมายก็คือการทำลายรถฮาร์เลย์ของเขา ในขณะนั้นฮาร์เลย์ที่มาชมการแข่งขันก็ให้สัญญาณกับเขา วอลเตอร์เข้าใจทันที เขาเรียกเดวิสันแล้วเดินออกจากสนามอย่างว่าง่าย แต่ในขณะที่กรรมการยิงปืนสัญญาณ วอลเตอร์ที่อยู่ข้างนอกก็เริ่มออกตัวพร้อมกัน แม้ว่าจะมีข้อเสียในสนามแข่ง แต่รถฮาร์เลย์ของวอลเตอร์กลับไม่เป็นรองใคร ขณะที่การแข่งขันใกล้จะสิ้นสุด เขายังมองเห็นโอกาสและพุ่งเข้าไปในสนามแข่ง ท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้คน วอลเตอร์หมุนคันเร่งจนสุด ไม่ ในที่สุด วอลเตอร์ชนะการแข่งขันด้วยความได้เปรียบอย่างท่วมท้น ชื่อเสียงของฮาร์เลย์มอเตอร์ก็โด่งดังในขณะนี้ ขณะนั้นฮาร์เลย์เดินเข้ามาเพื่อเฉลิมฉลองด้วยกัน เพราะมอเตอร์ไซคันนี้ก็เป็นตัวแทนของความฝันของเขาเช่นกัน แต่กลับถูกเดวิดสันตำหนิ เขาจึงต้องจากไปอย่างไม่มีทางเลือก ในขณะเดียวกัน นักธุรกิจชื่อชาลีก็ถูกดึงดูดโดยเสน่ห์ของฮาร์เลย์มอเตอร์ และแสดงความต้องการที่จะร่วมมือ เมื่อเผชิญกับโอกาสที่ไม่คาดคิดนี้ เดวิสันรู้สึกตื่นเต้นจนพูดไม่ออก เพื่อให้ผลประโยชน์สูงสุด เขารีบพูดเกินจริงว่าเขา สินค้าชุดแรกของเขาขายหมดแล้ว แต่จะหลอกชาลีที่ฉลาดได้อย่างไร เสื้อโค้ทของคุณเก่าเกินไป รองเท้าเต็มไปด้วยน้ำมันและคุณยังไม่มีโปสการ์ด บริษัทที่คุณพูดถึงก็เป็นเรื่องที่คุณแต่งขึ้นใช่ไหม มอเตอร์ไซค์ของเรานั้นเป็นของจริง พี่ชายของฉันใช้มันแย่งความสนใจในการแข่งขัน ทำไมเราไม่มาคุยกันดูล่ะ จะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ของคุณขายดี และเข้าสู่ตัวแทนจำหน่ายเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จัก จะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นที่รู้จัก ขายไปทั่ว